ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะพี่น้องเด้อ ตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดตัวจริงเนาะพี่น้อง ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้าหนึ่งแปด สองห้าสี่ ครับเลขล่างก็ออก แปดสองนะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง มาทั้งสี่ทั้งหามาน้ำกันนะพี่น้องเนาะห้าสี่เห็นไหมครับเลขออกห้าสี่ ครับแต่ว่าจับคู่หลุดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเลขมาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อเตรียมพามาติดตามต่ออีกนะครับ กับปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ สัตว์บ่พี่น้อง วันจันทร์พี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด
เอาไปแล้วคนทางไปแล้วแจ้งเห็นไป
บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ หกสาม หกสี่ หกห้านะครับ เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ หลักแปดพี่น้อง แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับเก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบานนี้ปูเน้นที่ เจ็ดได้พี่น้องเด้อ ครับเน้นที่เจ็ดกสิมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันพี่น้อง ครับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง เอาที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ครับบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับชุดเต็มเพิ่นกับหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับปูเน้นให้ที่เจ็ดก็มีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ เอาฉะนั้นแล้วตัวที่บนเน้นนะพี่น้องเนื้อเฮามาเข้ากับพิจารณามึงเอา เนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับคอยเข่าคอยให้แตกปังๆนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม